สวัสดีค่ะสวนผสมนครเพีย 2แม่อ้อยเองค่ะ วันนี้แม่อ้อยมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง ในการปลูกมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยของแม่อ้อยนะคะ เมื่อย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนาะ แม่อ้อยปลูกมะพร้าวได้ประมาณ 2-3 เดือน แม่อ้อยก็ กลัวว่าจะมีแมงมากินยอดอ่อนมะพร้าวแม่อ้อย แม่อ้อยก็ไปศึกษาจาก YouTube แม่ก็ไปหาข้อมูลจาก YouTube นะคะว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงดี เพื่อที่จะไม่ให้แมงมากินยอดอ่อนมะพร้าวเรา แม่อ้อยก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งใน YouTube แม่อ้อยก็ว่า เออ คลิปนี้น่าสนใจ น่าเอามาทำ ประหยัดเวลาด้วย แล้วก็ ลงทุนไม่เยอะ แม่อ้อยก็ทำเลยค่ะ แม่อ้อยก็ไปซื้อมา มันเป็นสเปรย์กำจัดมดปลวก แม่อ้อยก็เอามาพ่น ดีเดชะบุญ แม่อ้อยพ่นบางๆค่ะ ถ้าแม่อ้อยพ่นหนา ตายยกสวนค่ะ แม่อ้อยก็พ่นทุกต้นเลยพ่นห่างๆพ่นบางๆ ขนาดพ่นห่างๆพ่นบางๆนะคะ ใบมะพร้าวยอดมะพร้าวแม่อ้อยเนี่ย ไหม้หมดเลย ดีนะคะ มันแทงยอดใหม่ให้แม่อ้อย พวกที่ต้นที่แม่อ้อยอ่ะ พ่นไม่เยอะพ่นบางๆอ่ะ มันก็แค่ขอบใบนอกไหม้ แต่ยอดอ่อนข้างในอ่ะมันไม่ไหม้ มันก็เลยยอมแทงยอดใหม่มาให้แม่อ้อย แม่อ้อยก็เลย อยากจะบอกประสบการณ์นี้ให้ทุกคนฟังว่า อย่าหาทำในการปลูกมะพร้าวโดยที่เราไปซื้อสเปรย์กำจัดมดปลวกแมลงสาบอะไรพวกนี้มาฉีดพ่นกับยอดมะพร้าวอ่อนของเรา มันจะทำให้ยอดมะพร้าวของเราเนี่ย ไหม้แล้วก็ตายได้ ของแม่อ้อยก็ตายเหมือนกันค่ะ แต่ตายไม่เยอะ เป็นบุญของแม่อ้อยเหมือนกันที่ แม่อ้อยพ่นไม่หนาพ่นบางๆ เวลาเราจะทำอะไรหรือ จะทดลองอะไรเนี่ย ให้ทำแต่น้อยก่อนนะคะแม่อ้อยก็ดู แล้วแบบมันน่าจะโอเคไม่เป็นไรหรอก มันก็จัดทั้งสวนเลยค่ะพ่นทีเดียวทั้งสวนเลย ก็แม่อ้อยก็เลยมาเล่าประสบการณ์ว่าอย่าหาทำในมะพร้าวน้ำหอมนะคะ วันนี้แม่อ้อยก็มีคลิปเล็กๆน้อยๆมาฝากเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่อ้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ